ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเตรียมความพร้อมรับการตรวจประเมินการประกวดการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองต้นเปาตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ประชุมเตรียมความพร้อมรับการตรวจประเมินการประกวดการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อร่วมวางแผนและมอบหมายภารกิจให้หน่วยงานต่างๆรับผิดชอบการจัดการข้อมูลและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานด้านขยะมูลฝอยของจังหวัดโดยมีการชี้แจงแนวทางการประกวดรูปแบบวิธีการและหลักเกณฑ์การประเมินซึ่งอ้างอิงจากแนวทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการจัดการขยะของประเทศฉบับที่สองโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินโครงการผ่านกลไกส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนตั้งแต่ระดับจังหวัดถึงระดับชุมชน
สำหรับปีนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสามจังหวัดกลุ่มขนาดใหญ่ที่ผ่านเข้ารอบตรวจประเมินรอบลงพื้นที่ร่วมกับจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งกำหนดให้อนุกรรมการลงพื้นที่ตรวจประเมินในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปซึ่งการตรวจประเมินจะประกอบด้วยการนำเสนอผลงานการดำเนินงานในระดับจังหวัดและระดับพื้นที่รวมถึงการเยี่ยมชมชุมชนต้นแบบโดยพิจารณาจากองค์ประกอบต่างๆอาทิความครอบคลุมของเนื้อหาในการนำเสนอกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จนวัตกรรมในการบริหารจัดการขยะความสะอาดของพื้นที่และการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ เอาใจช่วยนะครับจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่
ค่ะ